สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเอออันขออนุญาตนั่งเหยียดขาเพราะปวดขาแห้งหานบนแต่เบาสิเอาน้ำบ่ทันป่าบ่ทันเด้เนี่ย กามื้อนี้กาอันอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนแล้วก็เลยบ่ได้ปินหน้าเบาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
ไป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 
แม่นบ่ เพราะว่าตำสาดพี่น้องมื้อนั้นน่ะสาวน้ำไปถ่ายวิดีโอหันไปตัดสาดตัดสาเตย ตัดสาเตยแล้วก็มาตาก ตากแล้วบัดนี้ฮอนเวลาตำเลยเด้พี่น้องฮอนเวลาอัน อัน ฮอนเวลาตำสาดพี่น้องอ๋อมันสะท้อนแสงได้ค่ะเว้ย มาเบิ่งหน่อยแม่บ่ได้เห็นได้นี่ จะบ่เชื่อเขาก็แล้ว กะมื้อนั้นไปตัดสาดแล้วก็เลยมาตำมื้อนี้พี่น้อง ตำกะเฮาก็จะตำผู้เดียวบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ฉันบังมันเห็นนะ
ตำผู้เดียวบ่ได้ต้องผู้นึงนี่ต้องแย่พี่น้องหมายความว่านี่แย่แบบนี้ผู้ป่าก็ต้อง ตำเข่าหั่นนะ ตำให้เข่า นี่ข่อยนี่จะซุบใช่ไหมแล้วก็แย่แบบนี้พี่น้อง แต่ว่ากะเฮาก็ยังบ่ทันเคยจักเทื่อสนังบ่ทันเคยจักเทื่อ เป็นครั้งแรกที่มาตำสาด
อยู่ไป อยู่ไปไม่ มันเป็นไม้แป้
มันขาติ
อ่ะอยู่ไปปะนี่
ฮะ ก็เลยอันถ้าตำได้แล้วก็พ่อเลยปูนั่งคือแบบนี้แหละพี่น้องนี่จะเป็นสาด พื้อ นี่จะเป็นสาเตยที่คอยตำอยู่นี่พี่น้อง อันมือหนึงเบิดมือนี่สิได้อยู่วังพื้นหนึงนี่แหละขั้นหลายเพราะว่าเฮาค่าค่าลูกยาก็เอาล้านสองคนมันเงยบ่
ไปไป
ล้านกะยาเอาข่อยกับป่าอันผู้ตำ นี่พากันแห่มาได้เด้ แล้วก็เลยอันมันก็บ่ค่อย ไว้ปานใดพี่น้องเพราะว่าเจ้าเฮ็ดหันเฮ็ดนี่อยู่หั่นนะ บ่จัก นี่ ก็เฮ็ดตะเว้นพู้นแหละพี่น้องเพราะซ้ำเฮาสิเอามากางเด้พี่น้องเฮาต้องต้องกางให้มัน เป็นอันนั้นก่อน แล้วเฮาจังสิตำได้ จะเป็นอันประเพณีเฮาหั่นนะเป็นประเพณีพี่น้อง ก็มีตั้งแต่ มาแต่ปู่แต่ย่าแต่ แต่เฮิงพู้นแหละแบบนี้เพิ่นจะ พากันตำในบ้านนี่เพิ่น ไปตัดเตยมาแล้วก็มาตำแบบนี้แหละพี่น้องนี่กลัวอยู่ซื่อๆพอได้นั่ง นั่งตำแบบนี้ได้มือละพื้นสองพื้นก็เอา
ไม่อันนี้มันบ่เทิง มันเป็น ตัวต่ำตัวสูงต่ำ ต่ำแล้วไปทางนี้แบบนั้นขนาดพัดทีพัดทางนี้ลงนั่นนี่
เงยติ
ได้ขึ้น ทางนี้อยากขึ้น
ป่ายและอันนี้ฮะ
เออ
ป่ายตรงงำดง
เท้า
เป็นครั้งแรกที่สาวน้ำมาตำสาดแบบนี้ อยู่บ้านข่อยบ่ได้มีดอกแบบนี้นั้น ส่วนหลายมีแต่เซินกอขึ้นมาแล้วก็สานด้วยมือหั้นนะ บ่ค่อยมีแนวตำแบบนี้ถ้ามีตำแบบนี้มันก็ง่ายหั้นนะพี่น้องเพราะเราสอดใส่สอดใส่เด้ เลี้ยวอันบาดมันออกมาเป็นพื้นสิให้ เบิ่งเพราะว่ายังบ่ทันได้แล้วพื้นอยู่จน
บอกนะแม่
ฮะ
เขาเอานะ
บอกว่าจังได
อ้าว
เออ
เขาเอฟซีเข้าใจผิดว่าถึงเจ้าไป
อัน อันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเข้าใจผิดเนาะพี่น้องว่าสาวน้ำน่ะไปทำงานอยู่กรุงเทพพี่น้อง ที่จริงแล้วหันสาวน้ำไปเที่ยวมื้อนั้นน่ะ เพราะว่ามี อันเบิ่งเบิ่ง มี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาจากเมืองนอกเมืองนาพุ่นแหละเพิ่นมาเที่ยวมุกดาหารน่ะก็เลยว่าให้ข้ามไปดินน้ำแน่เพราะบ้านตาอุลีกับมุกดาหารมันใกล้ๆกันหั้นนะ สาวน้ำก็ได้ข้ามไปกับตาอุลีข้ามไปกะ ไปตอนเช้าก็กลับตอนแลงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปเที่ยวทำงานดอก ไผสิไปทำงานปาลูกชายบ่มีคนเอาลูกดอก
แม่ น้ำ
เพราะว่า บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยบ่ต้องบ่ได้เข้าใจผิดดอกเพราะว่า ลูกชายใหญ่พู้นแหละฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ลูกชายยังน้อย ย่าก็ อ้าวแม่เพียงตัวนี้มันคือคือขึ้นอยู่เทิงพี่
อ้าว อย่ามันตัด
เดี๋ยวตัดออกเนาะ มันสอดพิษเลยซะ สาวน้ำไปเที่ยวก็เลยทำท่าบอกหยอกว่าโอ้ไปทำงานในกรุงเทพเลยเด้อเพราะว่าสาวน้ำก็ในรอบหลายปีแห้ง สามสี่ ปีแล้วมาบ่ได้ขึ้นไปจักเทื่อนะกะ
แม่อยากมีลมติ
เพราะจะให้อ่านช่วงให้
ก็ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย ที่จริงเนี่ยสาวน้ำมาตามศาสตร์อยู่บ้านพี่บ่ได้ไปทำงานดอก
ป้าแต้วเลย
ขี่รถอันนี้บ่ไปฮะหรือขี่รถตัง เงยขึ้นไหมเงย อันลางคนเพิ่นก็คิดว่าโอ้ยสาวน้ำนี่ ไปทำงานอยู่เมืองไทยแหละน้อเพิ่นว่า สาวน้ำบ่ได้ไปไปอยู่แต่ว่าสาวน้ำก็มาเพราะว่าไปเที่ยวเด้ ไปเที่ยว ประมาณไปฮอดหั่นก็ประมาณ แปดเก้าโมงพี่น้องสาวน้ำกลับมาก็บ่ายสองบ่ายสามนี่แหละก็กลับมาแล้ว ก็มาหาหามาอยู่นำลูกคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ทะผิดบ่หรือบ่ผิด
นั่งครับ
กี่พ่นหนึ่งเลยนะ
งับแล้วเมื่อกี้ ตัวนี้สอดพิษ มันได้ขึ้นมากายแล้วเออสอดกายเลยสิ
มัน สอดพิษ งับลง
อ้าวอยากกินโอนกินกันยากวะ
เมิดมือมื้อนี้จักสิแล้วพื้นหรือบ่แหละ
นี่ไปขึ้นไปให้อ้ายชงให้ไปอ้ายอยู่เทิงไปอ้ายแม่พลชงให้ไปลูกไป
เด้ปูแล้วอยู่หั่นเด้
อืม
ก็ได้ยินเสียงปู
ฮะเขายังเว้าอยู่
ฮะ <laughs> แล้วเขาไปอยู่ไหน ร้านชายนี่จะได้ยังมานั่ง สาดหมูยังบ่ทันได้แล้วนี่เว้ย
เขาป้าแต้ว เจ้าก็จักผู้ใดบ่จักคนผู้นึง มาถึงมานอนเฝ้าในเพื่อนป้าแต้วติ
พอพอพอให้พอแล้วพอแล้วไปตำมืออื่น หาลูกอาบน้ำกินข้าว
โอ้ยข้าวกับบ่ทันได้ชุบ
เออเก็บเนี่ยคนอ่อนนอน
โอ้
น้ำทาน
ฮะ
คุณชงโอนกินให้หลานชายเจ้าหน่อยไหม
อีกแล้ว
อยู่อีกแล้ว
ต้นไม้นะว่าจะชื่อเลขรถมัน
แม่บ่ป้อนข้าวลูกคำบ่ป้อนข้าว โอ้ยข้าวกับบ่ทันชุบ
โอ้ยลูกชายเขาก็ได้ความหลือกับ
นี่ดิ
ยาพอจะชงให้ละลูกตำ
เพิ่นนี่ได้ หลือพ่อแล้วและหมอนี่ก็ได้
ย่านหมามากัดกลางคืนแล้วกลางไว้แบบซี่ป่ะ
ย่าเจ็บท้องอย่างนี้นะพอแล้วนะกับชาตินะมื้ออื่นตามแต่เช้าแล้วก็
ได้ป้าแต้วมัน
พระเจ้าอะไรให้เพียง
ไปนี่แม่นายย่ามาแล้ว
ป้าแตวแล้วมาแต่
นะจักป้าแต้วแม่นผู้ใดแน่มานอนเพื่อนป้าน้อย
แล้วมาจะเย็น
เพิ่นมาแต่ไกลนะมา
มาแต่ไก่ใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้ยังมานอน
อ้าวเพิ่นเมื่อยเนาะเพิ่นก็พักผ่อนตัว
ต้นไม้ฮะอิ่มเลยเลย
โจรนี่นะพ่อ
อืม เงินโฮมไว้
ย่าอุ้มน้องไปเวอ
แต่เงินหลัง
ไปละ
แม่ไปเล่นน้ำยาไป
เลขนะ
เล่นน้ำยาค่ะเด้อ
แต่ว่าเรื่องอีกนะพ่อ
แม่ว่าห้าสิบ
บ๊ายบา
ไปที่
ย
ออกเลขเพียงจากคืนนี้นะ
ไปสิละครับ
ไปนะแม่กี้ไปซื้อเลขไปน้ำปูนะ
ไปไหนผู้ส่งมันตินให้ไป
ไปนี่แม่นะผู้ขึ้นไปส่งแล้วค่ะ
ไปอาบน้ำพูดแล้วไปได้อาบน้ำไปอาบน้ำ
อาโอติโอดินะ
หืม
มันบ่แล้วพื้นอยู่ได้นี่จักสิแลหรือบ่มื้อนี้นั้น
แล้วเราบอกให้ไปอาบน้ำให้ลูก ข้ามมานอนหนาว
อ่าพันแล้วจะเราก็คำมันสิหนาว
เพิ่งอาจจะไปเบิ่งเด้อ ขอไข่มาเด้อ ไปเบิ่งคนปะขอไข่มา
อาผ้าอะไร
น้องมีคนแย่ให้ก็เป็นตำบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ต้องมีผู้หนึงแย่ฉันบ่ได้ เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ตำสาดอันนี้นะ ถ้ามีผู้แย่มันมันเฮ็ดบ่ได้เด้ต้องสองคน ผู้หนึงอ้ายมันสิขาด
ป้าอย่าเหยียบของแม่ลูก
ผู้หนึงแย่ผู้หนึงแหละตำ
โอ้ยมันขาด
ร้านกระดือเด้
ขออนุญาตได้พี่น้องเอ้ยถ้านั่งแบบนี้ได้ บ่นั่งแบบที่ตามบ่เป็น
เออ นั่งจบนั่งงามบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกแบบว่าต้องนั่ง บ่จบแหน่จักหน่อยเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้เด้ ขออนุญาตเข้ามาลาโทษนำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าน้ำก็นั่งเหยียดแข้งอยู่ปวดขาแห้ง ขาจ่องจนสิลุกบ่ไหลเพราะว่าเฮานั่งอยู่แต่หม้องเก่า
มาเพิ่งแมวกลางจ้านั่น กี่ประคอน โอ้ยยักเข่าก้อนปะเทิงแล้ว ชูดอีกนะไหม เอออ่ะ เป็นอะไรสนามตัวแห้ง
อืม
จะเบิ่งเนี่ยข้างหนึงเขาใส่เจ็ดข้างหนึงเขาใส่แปด ยากกว่ามันปอกพี่มันเป็นจ้ะ
ปอคู
ปอคู่ว่าชิคิว่าแต่ใส่
ปอคูเด้
มึงละคู่บ่
อืม
เอาอีกคู่แล้วป้าพอคู่ เอาปลาเบิดเลย
เอาตัวสั่นนะปะแตวค่อยป่ะ
หน้าตัวสั้น
ตัวยาวค่อยป้าไปตามมา <laughs> นี่ตัวมันบ่ถึง นี่ อืม
ห้องมามาข้าว อยู่มาเอาข้าว หากมาจากกรุงเทพมานี่ได้หงกันดิ
หัวได้เนาะ แย่หัวแย่กดอยู่นี่แหละแย่หัวแย่หางอยู่นี่พี่น้องเอ้ยมัน เป็น อันครั้งแรกเด้ยังบ่ทันสิดมือปานใด แย่พิษแย่ถือกอยู่หั่นแหละสั่นก็แล้วแหละ เฮ้ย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 อย่าอย่า
เออเชื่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 อ
งับลง
นี่นะนี่
ลูกชายก็พ่อลูกชายบาดนี้ซอ
ผู้ชายมันเอาแพงเอ้าเจ๊ทำไมฮะ โอ้ เราได้กินเหมือนกันใช่ มันหมักมันเผาว่า
หืม เป็นผู้ใด
มาเนาะ
นี่ฮะต้องซุปใส่หูไปนี่ได้นี่ ซุปใส่หูแล้วแย่ค่ะ
เอาได้กินแน่
เออมา ข้าวมาแจกพ่อแล้วได้ไหม
โลมาเดี๋ยวอะไรก่อน แจ้ผู้ใด
เอาจะมาแจกลุงผงใช่ปะ
เอาลูกแล้วเฉพาะ
อ้าว ฮะ
ปัดเจ้าพระเจ้
จบคลิปได้ไหม
ยอมแล้วเจ้า
เดี๋ยวนะ
เอ้าฟังเสียงหมด
อ่ะคือบ่ได้เห็นหน้าค่อยบาดนี้เห็นแต่โต ก็โอเคพี่น้องโอเคบาดนี้
มาสดแล้วนะ
<laughs> จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบาดมันเป็นศาสตร์จังสิให้เบิ่งอีกทีหนึงพี่น้อง
นี่เลย
ห่านลูกชายเขามาแล้วองโกกองโกยมาแล้วอันนี้ห่าน หัวหน้าใหญ่มาแล้วนี่โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ
แง่แง่
สบายดีเนี่ยบอกมันเลย
สบายดีสบายดีนี่แหละถูกครับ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  ถูกครับนี่